นั่งเล่น เออมันต้องแลกเปลี่ยนกัน นะครับ
อยากได้นะครับเขาไม่อยากได้เขาบอกว่าบริษัท บริษัทห้างร้านหรือโรงงานเรามีพอแล้วเท่านี้เราก็ได้รับผลกระทบมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงงานยางโรงงานแป้งมันทุกอย่างนะครับในตรงนี้ก็เลย ผมได้มีหนังสือจาก ทางท่านนายอำเภอนะว่า ให้ ขอความคิดเห็นจากราษฎรในหมู่บ้านในเขตตำบลคำป่าหลายซึ่งผมได้ทำการลง ลงไปประชาคมดูแล้วส่วนมากไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าส่วนมากทั้งหมดในที่ประชุมเลยนะ ยกเว้นเฉพาะนาคำน้อย
ครับ
นะครับนาคำน้อยมีมีนาคำน้อยหมู่เดียวที่ประชาคมแล้วให้ผ่าน
อืม
แต่ในส่วนหมู่อื่นเขาไม่ผ่านนะครับเหตุผลด้วยที่เขาบอกว่าเขาคัดค้านเขาก็ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเสียงฝุ่นละอองหรือแม้แต่ในการคมนาคมนะครับ เขาจะต้องอมีความลำบากถ้าเกิดถนนชำรุดอะไรใครจะรับผิดชอบ ตอนนี้ทางบริษัทเองอ่ะ ได้ยื่นข้อเสนอโดยจะดูแลชุมชนเฉพาะนาคำน้อยหมู่เดียวนะครับปีละห้าแสนบาท
อืม อ่า
แต่ทีนี้ชุมชนอื่นอ่าเขาไม่ได้ดูแล เขาก็เลยเกิดว่าเออถนนน่ะที่สร้างมามันเป็นเงินภาษีของราษฎรนะครับกว่าจะได้มากิโลนึงก็เจ็ดแปดล้าน
อ่า
นะฮะ
เป็นของส่วนรวม
แล้วอีก ครับแล้วอีกอ่า หลายปีเผื่อเผื่อที่จะมีการสร้างมาได้สำเร็จขนาดนี้แต่ทีนี้บริษัทที่ทำสัมปทานเนี่ย จะมาขอสัมปทานอาอายุอายุงานไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับ
เออ
เขาก็เลยบอกหวั่นในตรงนี้ว่าเออถ้าเกิดเขาทำสัมปทานขึ้นมาแล้วผลกระทบต่างๆนะ ทางบริษัทเขาจะดูแลชุมชนเรายังไง
อืม
นะครับเพราะ
หกนะครับบ้านนาคำน้อยตำบลคำป่าหลายนะครับในพื้นที่ สองร้อยสิบห้าไร่ นะครับซึ่ง เป็นเขตป่าเศรษฐกิจนะครับก็มีการดำเนินการตามกระบวนการต่างๆนะครับ มีประเด็นข้อกังวลนะครับในกังวลของของราษฎรในพื้นที่หมู่ห้าและหมู่สิบสองนะครับ นะครับก็เลยได้ ได้มีการนัดกันนัดหมายกันมาที่
นะครับ คือตัวต้นเรื่อง คือทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ จะต้องมารับฟัง ส่วนอุตสาหกรรมนั้นพวกนี้เสนอขึ้นไป ท่านก็เห็นด้วยตามเขาเพราะว่าท่าน ในฐานะอุตสาหกรรมเป็นผู้ควบคุมดูแล การทำอุตสาหกรรมทั้งเบิด บริษัทห้างร้านต่างๆในจังหวัดมุกดาหารนอก บัดที่นี่ แต่ก่อนเห็นคำว่าสัมปทานเหมืองแร่สัมปทานระเบิดหิน ผมเห็นแต่ทางอุดร ผมเห็นแต่ทางภาคใต้ นะครับ ภาคใต้นี่ไล่มา สระบุรีบ่เว้าเพิ่นระเบิดหินไปเฮ็ดอันนั้นก็เรื่องของเพิ่นบ่กระทบกระเทือน ก็เรื่องของเพิ่น แต่ว่าสำหรับของผมนี่ ผมนายใสชัยบันบ่เว้าดอกว่าอดีตกำนันตำบลคำป่าหลาย อดีตกำนันแหลบทองคำ นะครับ ปีสี่ห้า
ในวันนี้นะครับ ผมคณะผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่หกนะครับ คำปลายนะครับเรื่องผลกระทบผมก็มีแน่นอนนะครับเพราะวัดผมมันใกล้นะครับใกล้กันมากนะครับ เพราะว่าติดชายแดนกับหมู่หกนะครับ <laughs> มีปัญหาแน่นอนนะครับด้านเสียงด้านถนนนะครับถนนหนทางมีแน่นอนครับถ้าท่านยกไปทางอากาศได้ก็ขอเชิญได้เลยครับหินก้อนหินนะครับนี่ผมบอกตรงเลยครับนี่ผมไม่ยอมนะครับเรื่องนี้ ส่วนที่ผมถูกพาดพิงเรื่อง ป่าสงวนนะครับอยู่หมู่แปลงสองแปลงหนึ่งนะ วันก่อนวันสองสามวันก่อนนะครับผมได้ ไปที่สถานีตำรวจนะครับสารวัตร ไป เรียกไปเรียกตัวไปในนามผู้ต้องหาในหมู่บ้านนะครับผมก็ได้ไปชี้แจงแปลงดินดินที่ทางเขาวัดถ้ำสูงนะครับประมาณ สามสิบแปลงนะครับสามสิบแปลงผมก็ดูรูปถ่ายแผนที่อะไรที่วัดนายกนายขอนายงอนะครับ คนละไร่คนละสิบไร่ยี่สิบไร่นะครับอันนี้ผมก็รับทราบ เรื่องมานะครับ ผมมีปัญหานะครับเพราะว่าพื้นที่ผมนี่เป็นคดีเก่านะครับคดีตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับตอนนั้นนะครับอันนี้ผมขอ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 พูดเรื่องหมู่บ้านก่อนนะครับขอขออนุญาตก่อนนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับที่แจ้งมานะครับตอนนี้นะครับชาวบ้านผมเข้าดำเนินการทำงานทำพื้นที่นั้นตั้งแต่นานนะครับตอนที่ป่าไม้ไปนะครับป่าไม้ที่เขาไถนะ ป่าไม้ไปเรียกค่าบริการค่าไถนะครับคนละสองสามสี่ห้าพันบาทนะครับอ้าวทำไมป่าไม้ไม่จับตอนนั้นครับทำไมไม่จับไม่จับเขาเลยเอาเงินเขาไปทำไมนะครับอันนี้คือปัญหาเกิดขึ้นนะครับปัญหาขึ้นพื้นที่หมู่สิบหก
ก็เคยเป็นตัวแทนพี่น้องหมู่หกหมู่ห้า หมู่สิบสามแล้วก็ในเขตตำบลคำป่าหลายต่อสู้เรื่อง ป่าดงมงแปลงสอง อยู่กับสมัชชาเกษตรกรรายย่อย ไม่ว่าโขงชีมูลไม่ว่าเขื่อนป่ามูลราศีสไลหรือว่าป่าทับลานผมเคยไป แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงเลยกว่าจะได้มาโดยเฉพาะหมู่หกเป็นพื้นที่ที่ยากลำบาก กว่าจะได้ผืนไร่มันยางพาราที่เราเห็น กว่าจะได้มาตรงนี้ ผมแทบเอาตัวไม่รอด เคยโดนขู่ฆ่า เคยเรียก ไปสอบว่าผมมีผลประโยชน์อะไร กว่าจะต่อสู้มา กว่าจะได้มากับพ่อคุณใส แล้ววันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น จู่ๆว่า จะมี ทางรัฐบาลให้ใบสัมปทานกับเหมืองแร่หิน คำว่าหิน บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีคุณค่าแต่สำหรับผมมองว่ามีคุณค่า และมีผลกระทบแน่นอน ฉะนั้นอยากฝากเตือนสติพี่น้องหมู่หก อย่าคิดถึงเรื่องเงินให้คิดถึงเรื่องอนาคต ให้กลับไปคิด เงินห้าแสนหรือสิบล้านคุ้มไหม กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ทำไมจังหวัดอุดรธานีแค่เหมืองแร่โพแทส ถ้าพูดถึงเรื่องผลกระทบไม่เท่าเราเพราะเขาอยู่พื้นดินแต่เขาต่อสู้ กว่าเขาจะยอม มันมีหลายอย่างก็คือ พูดง่ายๆคือผมผมไม่ได้พูดอะไรถ้าจะทำยังไงก็จะทำผมขอทำ เอ็ม โอ ยู กระทรวงอุตสาหกรรม เป็นปลายแถว ผมขอกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต่อมาผมขอจาก ที่ดูแลเกี่ยวกับ ป่าไม้ ให้มาทำ เอ็ม โอ ยู หรือทำพันธสัญญาร่วมว่าถ้ามีผลกระทบเกิดขึ้นนี่พวกคุณจะรับไหม ผมไม่ได้พูดเรื่องเจ้าหน้าที่ว่าท่านเหมือนพวกคุณใส่ว่าจะอยู่ตรงมุกดาหารนี่ไม่เกินสิบปี แต่ตรงนี้เหมืองตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบเป็นร้อยร้อยปี เสียดายแนวคิดผมช่วงนั้นผมอายุยี่สิบเจ็ดปี ต่อสู้ให้พี่น้องหมู่หกกว่าจะได้พื้นป่ามา เมื่อกี้ถกเถียงเรื่องแนวเขต ผมว่าตัวนี้มีบันทึกของป่าไม้จังหวัดเพราะว่าวันนั้นได้แบ่งเขตอันชัดเจน เมื่อที่จ่ายยังทั้งตำรวจเฮาไอ้ว่านเคยเจอได้อยู่หรอก เออแกรักลงทับตีนพ่อใหญ่หนูบอก เออ เฮาก็เลยตกลงมาแบ่งว่าอันนี้เด้อเป็นผืนป่ากันชนอันนี้เด้อผืนป่าชุมชนหมู่หาบ้านแก้งอันนี้เด้อให้เฮ็ดกิน คิดว่าได้แบ่งกันชัดเจนแต่ว่าผมก็ได้ว่าถึงดอกว่าเป็นของไผแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเฮานี่มีจิตสำนึก ว่าเฮาสิได้หยังเฮาสิเสียหยังซะก่อน บ่มีวันแพ้บางคนว่า โอ้สู้กับรัฐบาลสู้กับผู้นั้นบ่ครับ รัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบันที่ประกาศใช้นี่ให้เรามีสิทธิ ในการดูแลคุ้มครองรักษา ในพื้นที่ที่เราอยู่ ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นป่าอนุรักษ์ป่ากันชนป่าเสื่อมโทรมป่าสงวนหรือป่าอะไรก็แล้วแต่เรามีสิทธิ์ ถ้าเราไม่ยอม ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ แม้แต่ขี้เกียจห้องจอกๆนี่ยังเงียงหูฟังอันนี้คนบอกกล้าบ่ฟังไงมันหูไป แม่นบ่ เออ ฉะนั้นฝากพี่น้องนะคำน้อยผมหูบ่แม่นว่าผมบ่เก็บข้อมูลเลยผมเก็บข้อมูลห้าหกเดือนที่แล้วว่ามีหยังเกิดขึ้น ผมบ่บอกถึงกระลวดได้พี่ได้น้องผมใช้ยาบันปลาหลานี่ละ กองทุนหมู่บ้าน เขาสิแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ศูนย์จุดห้า เออ ข่าวแววมาจักจริงจักเท็จผู้ซอยเท่านั้นผู้ใหญ่เท่านี้ เออสอท่อเท่านั้น ผมเลยว่าเออเงินมันสิมีอำนาจบ่ ผมก็อยากได้ยุ่งเงิน แต่ คนซุ่มนี้เนี่ยอายุสี่สิบปลายรุ่นผมเบิดได้ห้าสิบก็มีเห็นด้วยนะ หน่อยบ่นั่นก็ตาย เออ บรรลุเฮาเด้หลานเฮาเด้ใหญ่ขึ้นมาน้ำกินใสโอ้ยไปหน้าพระคุณดอนกูอยากเอาน้ำเด้ มีใครบ้างที่กล้ารับประกันว่าตรงนั้นจะไม่เสื่อมสภาพจะไม่หายไป ถ้ามีเหมืองตัวนี้เกิดขึ้น
ทำการเจ็ดด้านนะมาดูแลตรงนี้อีกทีนะฮะอ่าพวกผมก็ต้องรอรอคำตอบจากจากท่านก่อนนะถึงจะพิจารณาได้นะ
วิธีแนวทางการแก้ไขต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพยายามดูเองเนาะฝากพี่น้องเขาเนาะ
ครับผมอยากเรียนถามท่านอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมสำหรับข้อสรุป
ครับ
ในการประชุมวันนี้ได้อะไรบ้างครับท่าน
นะครับก็วันนี้ก็ได้มา ชี้แจงทำความเข้าใจนะครับกับราษฎรในพื้นที่ นะครับตำบลคำป่าหลาย นะครับซึ่งเป็น ที่ตั้งของ การขออนุญาตประทานบัตรนะครับของบริษัท ทีมมาเตอร์เทรดดิ้งนะครับ ซึ่งพื้นที่โครงการจริงๆเนี่ยอยู่ใน บ้านนาคำน้อยนะครับหมู่ที่หกนะครับ ซึ่งได้ผ่านกระบวนการ ต่างๆของทางราชการนะครับเช่นการรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่นะครับซึ่งได้ดำเนินการ รับฟังความคิดเห็นของราษฎรหมู่ที่หกมาแล้วนะครับแต่ก็ว่าก็มีราษฎรหมู่อื่นๆที่อยู่ นอกพื้นที่นะครับมีความกังวล นะครับถึงผลกระทบต่างๆนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมาย ให้ มาชี้แจงทำความเข้าใจนะครับร่วมกับทางอำเภอ อำเภอเมืองนะครับก็ได้มา ชี้แจงทำความเข้าใจกับราษฎรในวันนี้นะครับ ก็ก็ยังพบประเด็นนะครับที่ ราษฎร มีความกังวลนะครับในเรื่องของ พื้นที่ของ การใช้พื้นที่ พื้นที่ป่านะครับเป็นป่าเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งจะต้อง ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเป็นการพิจารณาของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะจะมีประเด็นในเรื่องของ แหล่งน้ำซับต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่การนำเหมืองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประเด็นของ สิทธิของราษฎร ที่เขาไปทำกินในใน พื้นที่ป่านะครับ ก็จะนำไปเรียนให้ นำไปหารือนะครับ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป
ใกล้ๆกันเนาะ